เธอทำให้ในวันนี้ perfect
ดีเลยพี่ฟอน
เป็นไหมเป็นไหม เราสองคนนะคะปึ๊บเดินมาเอาอะไรนะพี่
มาแล้วครับนอน
แกล้งเล่นใหญ่เลยนาเล่อะ ญี่ปุ่นเป็นไรครับ
แต่อันเนี้ยพอพี่เมตรหนึ่งพออยู่แล้วป้าผม
โอเค
งั้นถือไปเต้นกันลูก
ลูกทุ่งเหรอ
ไอ้มดอีกเดียวไอ้มดแดงสองบทไหม
เออ
ครับ
ไอ้น้องรหัสแล้วครับมาดูไอ้เพิร์ด
ผมส่งกำลังใจให้พี่บุ๊คเมื่อกี้
นั่งทำท่าน่ารักอยู่
ดีใจไหมได้น้องรหัสแล้ว
น่ารักมาก
ชื่ออะไรครับ
แต่น้องรหัสหล่อเกินไปว่ะ
หล่อกว่าพี่เหรอ
ได้
ก็ไม่ได้แย่
แล้วมึงคิดไว้แบบไหน มึงจะเอาหรูขนาดไหน
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
มีเสียง
ถ้าผมสอบติดมหาวิทยาลัยนี้ได้ ผมจะ เปลี่ยนชื่อเป็น
อยู่วิศวะแล้ว วิศวะ
เฮ้ย วิศวะก็ วิศวะครับท่าน
มาดูไว้ครับผมอยากเรียนที่นี่
จริงเหรอ จริงอ่ะ
เออ เถิน
จริงปะ ปีหน้าเจอกันนะรุ่นน้อง เฮ้ย ครบแล้ว
เซ็นเซอร์เหนียว
กำลังน่ารัก
ไม่ไหวแล้ว บรรยากาศน่านอนมากนอนด้วยกันไหมพี่ นอนด้วยกันไหมก็
ไม่ไหวนะครับทุกคนอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็ ต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่ามันถึงเวลาเลิก
ซีนแรกพูดกี่ประโยค
ประโยคเดียว ประโยคว่า
ซีน
กินอะไรดีวะ
ซีนต่อไปอ่ะ
ฮะ
ซีนต่อไปพูดกี่ประโยค
เฮ้ยเยอะอยู่3 ประโยค
กินอะไรวะ
กินอาหารญี่ปุ่นเหรอ
กินอาหารญี่ปุ่น
อยากกินอาหารญี่ปุ่น
แต่คนถืออาหารญี่ปุ่นไม่ไหวแล้ว
<laughs>
หายไปจากโลกนี้ สลบแล้ว โอ้โห อ้วกเลยคราวนี้ อันนี้หนังล้วนเหรอพี่
อันนี้หมูหวาน
ความน่ากินมันต่าง ดู ลองดูเลยตอนแรกอะเห็นไอ้เนี้ยเฮ้ยทำไมเนื้อมันดูแบบจุยซี่อย่างเข้ามาอ๋อนี้ดีกว่า เพื่อนรัก ไม่เป็นไรหรอก ขอเพิ่มได้ เฮ้ย เป็นไฟว่ะ
พี่บูมครับเช้านี้เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับเช้านี้เหรอฮะค่อนข้างสดใสครับ
สดใส
สดใสซีนนี้เป็นซีนแบบร่าเริงแจ่มใส
แต่ตอนนี้หน้าพี่ดูไม่ค่อยสดใส
สดใสครับจริงๆสดใส
สดใสอยู่
มันตึงโบท็อก
แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect เธอทำให้ในวันนี้ perfect.